ไฟตรงนี้แหละเป็นตัวแทนของคำว่าไอ้ไซตอนนะพี่เอ๋ย จำเลยครับกลุ่มไหนก็ตามที่มีไซตอนอยู่ในใจ ไฟที่เกิดจากต้นไม้ต้นนี้แหละคือไอ้ไซตอนเพราะฉะนั้นไซตอนเนี่ยคือไฟจำเลยมันความร้อนนั่นเองครับท่าน ตีค่าเป็นรหัสของความร้อนทันที โอเคนะ เจอต้นไม้ไปแล้วเถอะครับ แน่นอน ลุงหงอกบอกว่าคือพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์มันถึงมีถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โมเสสเดินผ่าน พอไปเห็นต้นต้นไม้เกิดไฟปุ๊บเข้าตาสู่ใจ สมองบันทึกแก๊กมันเป็นรหัสแล้วครับตรงนั้น ไม่งงนะ ไม่งงนะ จะบอกว่าสงสัยก็ได้ เออ ยุคสมัยนั้นคงอะไรก็ช่างเอ้ยช่างความแม่นแต่ว่ามันก็เห็นคือเห็นน่ะเออ ถามว่าโมเสสจะไปไหน ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละครับ พอไปเดินไปอยู่กลางทุ่งทะเลทรายเฮ้ยมันเห็นเนินเนี่ยสักอย่างนึงเอาภูเขาก็แล้วกันเอาวะ ไปหาที่หลบซ่อนกลางทะเลทรายไม่ไหวเงี้ย เผื่อว่าจะมีรูมีถ้ำมันจะให้ให้อยู่บ้าง ในต้นในในภูเขาดาวกาที่วันก็เลยเดินหลิ่งไปที่ภูเขาลูกนั้น ที่มีชื่อว่าภูเขาซีนายเนี่ย ไซนายไซนายซีนาย นะเดินไปเปิดเอาล่ะไปถึงภูเขาเลยทีนี้ งานนี้นะมึงเอ้ย นะเข้าสู่แน่นอนมันนั่ง ไปต้องคุ้นคิด อย่าไปคิดมากครับนึกแต่ว่าจำลองภาพคนเดียวกันแล้วกันอย่าไม่มีเผื่อไปคนเดียวตายคนเดียวอยู่คนเดียวรู้คนเดียวทำน้อยเลยครับแล้วจะไปคุยกับใครล่ะ ก็ต้องคุยกับความคิดตัวเอง เห็นไหมฮะจากต้นไม้ที่มีไฟลุกไหม้ขึ้นมาปุ๊บปั๊บเนี่ยมันประหลาดมหัศจรรย์เกินเชื่อเหนือความจริงอ่ะก็มันเจออ่ะเอาล่ะก็เลยหอดไปเนี่ยนั่นคือพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์อยู่ใน ใจหรือว่าอยู่ในหัวของโมเสสเรียบร้อยแล้วเอาล่ะเมื่อเวลาพออยู่ที่สูง ตัวยอดเขาเนี่ย ก็ ไปถึงตรงนั้น มันก็ลบล้างกันปิ้งเสีย คำว่าปิ้งรู้จักไหมครับ จึงมารู้อีกคำหนึ่งว่า เฮ้ย ไอ้ดำเนี่ยมันหายไปปุ๊บอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่ลุงบอกว่าหลับตาแล้วมัน เห็นแต่ความมืดเนี่ย แน่นอนนะครับโมเสสก็ต้องกินนอนหลับนอนเหมือนกันแหละว่าเวลาพักก็ต้องนอนเหมือนกันแหละหลับตาเนี่ย เกิดแสงสว่างขึ้นมาแป๊บในตาแล้วก็ใสปิ้งเลยเท่านั้นแหละครับ ไอ้คำว่าใส่ตอนหรือความดำร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่วันได้เลือนหายไปหมดเลยในที่สุดก็เหลือแต่ความสว่างและความใส อยู่ในหัวของโมเสสนั่นคือตัวปัญญาทีนี้ เห็นไหมฮะ เห็นไหม สิ่งนี้ลุงบอกว่ามันมันเป็น born to be มันเกิดเอง กับสิ่งแวดล้อมความกดความดันความชื้นความร้อนอยู่ท่ามกลางทะเลทรายอยู่ท่ามกลางของภูเขาลูกที่อยู่ในกลางทะเลทรายนี่เป็นตัวดูสิเขาหล่อล้อมกันขนาดนั้น ก็ได้คำว่าโมเสสก็ได้มีปัญญาปัญญาแต่พอได้ปิ้งนึกถึงใครต่อ ก็นึกถึงไอ้พวกแรงงานในอียิปต์ไงนั่นแหละกำลังทำพีระมิดอยู่ประมาณ นึกถึงเพราะมนุษย์พันธุ์นี้เขาจะมีความเมตตามีความสงสารมีความกรุณาสมบูรณ์หมดเสร็จสรรพ ทำไงจะไปช่วยเขาได้ทีนี้เอาคิดถึงทางช่วยทีนี้ อ่า ก็เลยมาบัญญัติอะไร เขียนหลักการเอาไว้สิบข้อเลยไงบัญญัติสิบประการออกมานะใครก็ตามที่เคยดูหนังบัญญัติสิบประการมาก่อนนะฮะก็พอที่จะลำได้ว่ามีอะไรกันบ้างลุงก็ เด็กๆเนี่ย ตอนที่เรียนหนังสือปไหนเนาะมหนึ่งหรือเปล่าวะเนี่ย มันจำได้ไม่หมดหรอก รู้แต่ชื่อบัญญัติสิบประการแต่เนื้อหาภายในเนี่ยนาทีนี้ลุงก็ไม่ได้จำว่ามันมีอะไรบ้างนะ แต่เชื่อว่าเออบัญญัติสิบประการมันก็จะไม่แตกต่างกับคำว่าพระพุทธเจ้าให้ไอ้ความไม่เชื่อสิบประการเหมือนกันนะ อ่ากาลามสูตรเนี่ย สิบประการ มันก็ขัดแย้งกันมาตลอด นะสองส่วนเนี่ยไม่ว่ากันตัวนะครับโยลุงก็โยงให้ฟังอย่างนั้นเฉยๆหรอก เอาเป็นว่ากลับมาถึงฟาไอ้โมเสสต่อ คือได้ของดีล่ะมันบอกเองนะเฮ้ยกูต้องช่วยคนละว่าให้หาแม่งมนุษย์เนี่ยว่า มันจะไม่ใช้คนไป สารพัดมันเหมือนสัตว์ ได้ยังไงวะเนี่ยคนที่มีคุณธรรมก็จะคิดอย่างนั้นก็เลยถอยหลังไปที่อียิปต์อีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ นะไปทำอะไร ก็หวังที่จะเอา มนุษย์กลุ่มที่ถูกทารุณกรรมสารพัดรูปแบบเนี่ย นะออกมาจาก ขุมนรกตรงนั้นให้ได้นรกบนดินนะนึกออกไหมครับ ออกมาเขาก็เลยพากันออกมา พามาทำไงต่อ ก็ถูกไล่ล่าทีนี้เอาเห็นไหมครับ <laughs> ถูกไล่ล่าเนี่ย อ่าไม่รู้ต้องตามฆ่าให้ได้ไม่ให้เอาไว้ นะถูกกลุ่มฟาโรห์เดิมๆเนี่ยไล่ล่า ไล่ล่าไปล่ามาทาง